ชื่อแยม ณภัสนันท์ อรินทคุณวงษ์ค่ะ เป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเบอร์เก้านะคะ ที่ผ่านมาแยมเคยมีประสบการณ์ทำงานการเมือง คือเคยเป็นรองนายกเทศบาลตำบลเสม็ดค่ะ แยมได้มีโอกาสในการผลักดันในการจัดซื้อวัคซีนเพื่อมาฉีด เพราะตอนนั้นวัคซีนมันหายากมาก แล้วก็ได้มีการจัดซื้อ เอ ที เค เพื่อมาเปิดจุดตรวจเชิงรุกเพื่อคัดกรองกับผู้ป่วยโควิด และแยมก็ได้มีการประสานที่ช่วยรัฐมนตรีสุชาตินะคะ ได้มีการช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารในการสั่งอาหารเพื่อมาแจกเป็นครัวประชารัฐปันสุขให้กับชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลเสม็ดค่ะ ถ้าจุดเด่นของแยมอาจจะเป็นคนที่ทำงานจริงค่ะ แล้วก็เป็นคนลุยงาน แยมชอบลงพื้นที่ชอบไปพบปะชาวบ้านประชาชนไปรับฟังปัญหาไปแก้ไขเพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แม้แยมจะพูดไม่เก่ง แต่แยมถ้าถึงเวลาทำงานแล้วคือแยมตั้งใจเต็มร้อยแน่นอนค่ะ ถ้าแยมได้เข้าสภาสิ่งแรกที่แยมคงอยากเข้าไปทำคือเข้าไปผลักดันกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนค่ะโดยสิ่งที่แยมให้ความสนใจที่สุดคือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพราะแยมเชื่อว่าทรัพยากรมนุษย์เป็นทรัพยากรที่จะช่วยผลักดันให้ประเทศเจริญเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ฝากเชิญชวนประชาชนนะคะ เขตหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะคะ เลือกเบอร์เก้านะคะ เพื่อชลบุรีที่ดีกว่าเดิม